เช้าๆแบบนี้อาหารเช้าจะมีสักกี่แบบ วันนี้อยู่ที่ถนนดิสมาร์ทนี่สวนมะลิซอยสามครับนี่เลยร้านนี้พาไปดูฮะน่าสนใจมากเจ๊มาลีเกาเหลาเลือดหมูร้านนี้นะบอกเลยว่าเจ๋งมากเขาสามารถเติมข้าวได้ไม่อั้นด้วยโอ้โหพิเศษถือว่าให้เยอะนะครับเนี่ยหมูเหมือเต็มชามเลยนะ ดูดิ เฮ้ยได้อยู่นะ เนี่ยดูเลือดเขาให้ชิ้นแบบ อืม อือหือ คุ้มอ่ะ ผมว่าร้านเขาก็ตอบโจทย์นะผมว่าเรื่องราคากับไอ้ข้าวเนี่ย สวัสดีคนดูทุกคนครับผมพีทแหละครับวันนี้อยู่ที่ถนนดิสมาร์ท ถนนดิสมาร์ทนี่สวนมะลิซอยสามครับต้องบอกเช้าๆแบบนี้อาหารเช้าจะมีสักกี่แบบ ข้าวต้มมีโจ๊กมี breakfast ไข่ดาวหมูแฮมแต่หนึ่งผมว่าก็มันไม่เช้าก็กินได้ปะนี่เลยเกาเหลาเลือดหมูร้านนี้นะบอกเลยว่าเจ๋งมากเขาสามารถเติมข้าวได้ไม่อั้นด้วยโอ้ก็เหมาะนะอย่างผมเนี่ยเป็นคนกินเวลากินเกาเหลาเลือดหมูเนี่ยผมจะกินกับเกาเหลาเลือดหมูถ้วยหนึ่งแต่ข้าวบางทีผมกินเยอะไงมันรู้สึกว่าเราพอเติมได้ไม่อั้นมันก็รู้สึกว่ามันคุ้มแล้วมันประหยัดใช่ไหมฮะนี่เลยร้านนี้พาไปดูฮะน่าสนใจมากเจ๊มาลีเกาเหลาเลือดหมูเจ๋งมากโอ้มีอันนี้มีทุกอย่างเลยใช่ไหมพี่ พี่สวยๆครับ
มันมี
<laughs> มีอะไรบ้างครับ
มีหมูสับ มีหมูชิ้น
มีหมูสับหมูชิ้น
อ่าแล้วก็มีตับหัวใจกระเพาะไส้
พวก เอาทุกอย่างป่ะ
ไม่ไม่ทุกอย่าง จี้
จี
จี้ตับ
จีตับ
จี้ตับใจ
จีตับใจ
หมู
ไอ้แค่ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างไม่เอากระเพาะก็ได้
อ่ะทุกอย่างไม่กระเพาะชามหนึ่งครับผมเอาหมูสับหมูชิ้นเลือดครับอย่างละถ้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะว่าข้าวเนี่ยเขาขาย ถ้วยหนึ่งสิบบาทแต่สิบบาทเติมได้ไม่อั้นกี่ทีก็ได้เหรอ
ใช่
ปกติเราไปกินก็ถ้วยละสิบป่ะ
ใช่แต่นี่นะฮะเติมได้ไม่อั้นนะครับถ้วยละสิบบาทโหร้อนๆ โอ้ย ไป อ๋อ <laughs> อ่ะไปที่โต๊ะ เติมได้ไม่อั้น ส่วนมากเนี่ยผมจะเป็นคนกินหมูสับเลือดแล้วก็หมูชิ้นอะไรประมาณนี้แต่เจมนี่เอาทุกอย่างไม่ไม่ปอด
ไม่ปอดไม่เพาะ
ไม่เพาะ
อันนี้
ฮะ
ไม่
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่กระเพาะครับ
อ๋ออ้าว
อ่าไม่เพาะ
ใช่ครับ
จริงก็ไม่ต่างด้วย <laughs> ไม่ใช่ไม่ปอดไม่ต่างเลย
ไม่ต่างใช่ไหม อ่าครับ
ไม่ชิ้น ไม่สด ไม่ตับ ไม่แดกไรเอ้ยเฮ้ย
ก็เราเลือดหมูแล้วแต่คนบางคนเนี่ยเขาก็จะปรุงใส่อย่างนี้ใช่ป่ะ
ครับแกรักคืออะไร
อันนี้เจมปกติมึงกินนี่มึงกินปรุงป่ะ
ปรุงใส่ชามแต่ไม่ไม่ปรุงเป็นถ้วยเท่าไหร่
อ๋อหลายๆคนน่ะเขากินเขาจะกินแบบใส่อย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็จิ้มเอาใช่ไหมแต่ว่าผมมันเป็นคนที่กินเกาเหลาเลือดหมูแบบปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวก็คือว่าผมเป็นคนกินเกาเหลาเลือดหมูแบบปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เฮ้ยเกาเหลาเลือดหมูกินเผ็ดๆอร่อยนะ จริงมันต้องใส่เผ็ดๆนะถึงอร่อยนะ
ใช่
เกาเหลาเลือดหมูเนี่ย เยอะนะร้านนี้นี่พิเศษถือว่าให้เยอะนะครับเนี่ยหมูเหมือเต็มชามเลยนะ ดูดิ เฮ้ยได้อยู่นะ
โอ้โหแดง
เยอะเยอะร้านนี้ให้เยอะ หุยอร่อยเหอะ อร่อยนี่กินกับอ่ะ อือหือผมว่าน้ำรสชาติของเขาจะก่อนที่ยังไม่ปรุงอ่ะมันจะแบบมีรสชาติหวานๆหอมๆนะครับแต่พอปรุงแล้วพอใส่เผ็ดเปรี้ยวเค็มเข้าไปแล้วมันอร่อยขึ้นนะ อืม
น้ำซุปเขามีความแบบเหมือนหอมพริกไทย
ถ้าเปรียบกับก๋วยจั๊บเยาวราชมันจะไม่เหมือนนะก๋วยจั๊บเยาวราชมันจะเป็นแบบเผ็ดพริกไทยหอมๆแค่นั้นแต่อันนี้มันจะเป็นแบบหวานๆหอมพริกไทยแต่ว่าไม่ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นแต่ร้านเขาคนเยอะนะคนมาเรื่อยๆเลยนะ
เยอะมาก
เนี่ยดูเลือดเขาให้ชิ้นแบบ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม หืม โซลอส
ต้องบอกกันดูนะฮะว่าเราต้องนั่งแบบใกล้ๆกันเพราะว่าพื้นที่มันน้อยมาก
ใช่ร้านเขาคนเยอะแล้วก็โต๊ะเต็มตลอดอ่ะ
เออร้านคนเยอะ
โต๊ะเขาเยอะอยู่นะเกือบสิบได้
อันนี้ที่เห็นตรงนี้คือการนั่งกินนะแต่การตะเกียผมมา เดลิเวอรี่ เยอะมากนะครับผมว่าร้านเขาก็ตอบโจทย์นะผมว่าเรื่องราคากับไอ้ข้าวเนี่ย
อืม
ข้าวเราเสียสิบบาทนะแต่สิบบาทที่แบบเติมได้ไม่อั้นอ่ะ
เอาจริงนะคนปกติอ่ะหนึ่งชามเนี้ยก็สามารถกินข้าวแบบพูนๆได้สักสองถ้วย
ก็ก็คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
ก็ถือว่าคุ้มแล้วอ่ะ
อืม เนี่ย กินเกาเหลาชามเดียวอิ่มอ่ะตอนเนี้ยมื้อเช้าด้วยมื้อเช้า อือหือคน
confirm อีกเรื่องหนึ่งว่าร้านเนี้ย
คือ
เขาทำแบบสะอาดทุกอย่างใช้ของดีเพราะว่าวัดกันที่อะไรรู้ป่ะเซี่ยงจี้
อืม อืม
ถ้าเซี่ยงจี้หอมไม่มีกลิ่น
ทำไมอะเนี่ย อืม
ตับหอมไม่มีกลิ่นเนี่ยแปลว่าวัตถุดิบดีแล้วก็การลวกเนี่ยลวกได้พอดีมากๆใช่เซี่ยงจี้กับตับเป็นอะไรที่ลวกยากมากถ้าคนลวกไม่เป็นก็จะแบบแข็งไปบ้างอาจจะไม่สุกบ้าง
ดี เขาทำความสะอาดได้ดี แต่ว่าเขาอะทำอุณหภูมิที่มันดีนะมันทำให้ความสุกของวัตถุดิบเขาเนี่ยดีหมดแล้วอะผมไปเติมแป๊บนึงได้ปะรอตรงนี้รอตรงนี้ เดี๋ยวมา
ยังอยู่ชามแรกเลย มึงตักข้าวมาเยอะเลยนะ
ถ้วยที่สอง
โอ้โหผมว่าพี่ได้ข้าวสี่ถ้วยเลย
เอาตรงๆว่ากินแค่สองถ้วยก็พอแล้วอาหารเช้าไง แค่หมูทรงหมูสับแบบ
หมูสับอร่อยนะ
อร่อย
หมูสับอร่อยมาก
หมูสับได้ได้
หมูสับอะไรแบบ
ถือว่าทำดีนะ
ดีมากหมูสับ
ถ้ามีหมูกรอบใช่ไหมโอ้โห perfect ดิ
ทำไม ไม่ไม่เพิ่มหมูกรอบด้วยอ่ะ
เออทำไมพี่ไม่เพิ่มหมูกรอบไปอ่ะ อร่อยเลยนะ
ต้นทุนสูง
อ๋
ต้นทุนสูง
เอาตรงเลยไหมตรงต้นทุน
ออ๋อ ต้นทุนมันสูงขึ้นใช่ไหมประหยัดด้วยของก็ดีด้วยนะใช้ได้เลยนะ
อ๋อ คือพี่ไม่อยากให้ราคามันสูงเกินไปนะ
ถ้าขายแพงเดี๋ยวคนจะไม่เข้าใจใช่ไหม
เมื่อวันที่หนึ่งขึ้นมาห้าบาท
อืม
เพราะปกติมันธรรมดามันจะหกสิบ
อ่า
ธรรมดาหกสิบพิเศษ
เพิ่ม เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
ตอนนี้เป็นเพิ่มอีกห้าบาทก็เป็นเจ็ดสิบห้าบาท
หกสิบห้ากับเจ็ดสิบห้า
โอ้ แต่เจ็ดสิบห้ารับได้นะเต็มถ้วยเลยนะโอ
ก็ไม่แพง
ใช่
เคเลยนะ
หากินหากินแถวนี้มันหากิน
ใช่หากินแบบนี้แล้วข้าวต้องมาเติมได้ไม่อั้นแบบนี้
ค่ะก็สิบบาทสิบบาท
ถือว่าประหยัดมากนะพี่งั้นพี่จะไม่มีหมูกรอบใช่ไหม
ใช่
งั้นเดี๋ยวผมหมูหมูกรอบมาตั้งร้านข้างๆได้ไหม
มา
ขาย
มาพี่บอกมา
มา มาเลย
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
นี่ นี่ผมว่าจะให้พี่เขาใส่ถุงแล้วเนี่ย
จริงเหรอเยอะเนี่ยโอ้โห
เยอะอ่ะ พี่กินกลับไปกินได้อีกสักมื้อสองมื้อเลยพี่ให้เยอะมาก
อย่างน้อยเนี่ยคนตอบโจทย์ประหยัดรสชาติดีคุณภาพของดีเติมข้าวได้ไม่อั้นความคุ้มค่ามี
แล้วเปิดมานานยังพี่ร้านนี้
ก็ตั้งแต่สองห้าสองสี่
สองห้าสองสี่
โอ้โหก่อนมึงเกิดอีก
ก่อนกูเกิดอีก
ตอนนี้สี่สิบสามปี
ก็ตั้งแต่ป๊าขายก็
ก่อนตั้งก่อนเป็นรุ่นรุ่นพ่อขาย
ใช่อะ
นี่เปิดมาตั้งแต่ปีสองสี่
โอ้โหนานมาก
สองห้าสองสี่
ถ้าเราไม่ขายถูก
ครับ
แล้วไม่อร่อยก็คงจะอยู่ไม่ได้ถึง
แบบนี้ไม่ได
แล้วก็อ้ยู่ตรงนี้มาตลอด
ใช่ค่ะไม่ได้
โอ้โห
โอ้เราอยู่ไหนวะเนี่ยไม่เคยเห็น
แต่ถ้าสมมุติถ้าเรามีทำเลดีๆใช่ไหม
เออ
ราคานี้เราก็
ก็ขายไม่ได้อีกเนาะพอเจอค่าเช่าอะไรก็แพงอีกนะ
แต่ผมว่าอยู่อย่างเงี้ยดีแล้วครับพี่
เออดีมากนะมันค่าใช้จ่ายมันก็ต้องมีไม่ใช่มันไม่มีนะมีแต่เราก็ต้อง
ใช่พี่ ใช่
ตู้ๆไปให้ทุกคนอิ่มให้ทุกคนได้กิน
เนี่ยฟังนะเนี่ยให้คนเนี่ยเขาเปิดมาเนี่ยให้ทุกคนอิ่มกินของดีของ
ต้องใช่
ประหยัดแล้วที่จริงความเก่าได้ด้วยเปิดแล้วตั้งแต่ปีสองสี่ตอนนี้นะขึ้นมาสี่ประมาณสี่สามปีแล้ว
ค่ะ
เปิดทุกวันไหมพี่ร้าน
ปวดมาก
จันทร์ถึงเสาร์ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็น
เปิด จันทร์ถึงเสาร์เจ็ดโมงเช้าถึงสามโมงเย็น
ใช่หยุดทุกวันอาทิตย์
หยุดวันอาทิตย์นะอ่าแวะกันมาได้นะฮะขอบคุณมากนะพี่นะขอบคุณนะฮะ
ครับ
แต่ระหว่างขอบคุณเขาเติมข้าวอีกชาม
นั่น
เห็นไหมสามแล้วเห็นไหมกินแค่สองถ้วยก็พอแล้วอาหารเช้าอาหารเช้าไง
นั่น
เที่ยวบอกนั่นนั่น
นั่น
นั่นไง
กูชวนมาคุยไม่อิ่มเลย
คุ้มอ่ะ เนี่ยผักเลย อืม โอ้มันหมดแล้วว่าเจม
มื้อนี้ของพี่พีก็ตกแปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าบาท
สิบห้าบาท
ถ้าผมไม่พูดแปดสิบห้าบาทสำหรับคนอื่นเนี่ยไม่รู้ว่าผมว่าเขาอาจจะมองว่าเยอะแต่สำหรับผมเนี่ยถ้าเป็นคนที่บ้านบอกว่ามื้อนี้ผมกินข้าวแปดสิบห้าบาทเขาดีใจตายเลยนะ
มือละห้าร้อยบวกเลย
ปกติผมมื้อละห้าร้อยบวกคือด้วยความที่เรากินหลายอย่างแล้วมันพอมันกินเยอะแล้วมันก็เปลืองอะไรเงี้ยครับรู้สึกประหยัดเลยอ่ะ มื้อนี้แปดสิบห้าบาทอิ่มพอดีแปดสิบห้าบาทคือเกาเหลาถ้วยหนึ่งเจ็ดสิบห้าข้าวเติมไปสามถ้วย ถึงเติมสิบถ้วยเขาก็กินสิบบาทเนอะ
ขอโทษนะคะ ขอถ่ายรูปให้ลูกชายดูหน่อย
ได้ครับพี่มา
พี่อีทพี่อีทถ่าย
ได้เลยครับผมพี่พีทครับผม
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ขอบคุณนะคร
ลูกชายัดูทุกวันเลย
บ ขอบคุณครับพี่
อ่ะพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณลูกชายด้วยครับพี่
นี่กินหมดไหมเนี่ยถ้วยเดียวกินกันสองคนเลยเนี่ย
เนี่ย
ไม่หมด
โหถ้วย
เมื่อกี้แฟนคะยั้นคะยอให้กินบอกไม่ไม่หมด
เนี่ยเห็นไหม
พี่ก็มาเยี่ยมแฟน
เนี่ยถ้วยเดียวกินกันสองคน
ไปกินบ่อยพี่
บ่อยบ่อยค่ะ
อันนี้ลูกค้าประจำเลยนะโอ้โหเยี่ยมเลยครับพี่นะประหยัดดีนะพี่แล้วอันนี้อร่อยด้วย
ค่ะ
ได้พี่ขอบคุณนะครับพี่เนี่ยเขาเป็นอีกหนึ่งเสียงนะที่เขายืนยันให้นะว่าแบบเนี่ยให้เราเห็น
ก็มาสองคน
สองคนที่จริงอ่ะถ้วยหนึ่งกินข้าวกันสองคนก็ได้แล้วนะจริงๆแล้วมากับครอบครัวผมมองนะกำลังเหมาะกับถ้วยนี้นะ
จึง
เครื่องในเกาเหลาเลือดหมูเนี่ยผมวิเคราะห์ให้นะครับอย่างแรกเลยก็คือเขาใช้วัตถุดิบที่ดีกรรมวิธีการทำที่ดีทำให้พวกเครื่องในของหมูเนี่ยไม่มีกลิ่นนะครับอันนี้คือข้อดีแล้วก็รวมหมูสับหมูชิ้นทำออกมาได้ดีน้ำซุปออกมารสชาติโอเคเลยครับมีความหวานมีความหอมถ้าปรุงเพิ่มไปอร่อยนะปรุงเนี่ยก็แล้วแต่คนชอบก็แล้วแต่ความถนัดของคนนะครับโดยรวมเรื่องระคงราคาคุ้มค่าแต่สิ่งที่คุ้มค่าที่สุดของร้านนี้เลยนะครับที่ทำให้คุ้มค่าแน่ๆเลยคือข้าวที่เติมได้ไม่อั้นนะครับเสียสิบบาทเหมือนที่ผมเสียเนี่ยเที่ยวเดียวเติมสามครั้งตอบโจทย์กับร้านคนที่รู้สึกว่าอยากหาอะไรกินที่รสชาติดีโอเคเลยแล้วก็ราคาคุ้มค่าแวะมาครับเจมาลีต้มเลือดหมูสวนมะลิซอยสามครับผมแวะมาได้นะครับ
กินเยอะอย่างนี้แล้วไง
อย่างนี้ก็อย่าลืมโทร การกินเนี่ยสำคัญกินเยอะกินได้ครับฝากนิดนึงครับเบฟิต้านะฮะทั้งสองสูตรเลยเบฟิต้าเอสและเบฟิต้าเจลลี่ครับตัวนี้ถ้ากินคู่กันนะออกกำลังกายควบคู่ด้วยรับรองว่าเห็นผลแน่ๆนะครับผมทักหาแอดมินได้เลยที่แฟนเพจ Facebook เบฟิต้าไทยแลนด์หรือ ไลน์ แอดเบฟิต้านะครับผมมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับไปสอบถามดูนะครับขอบคุณมากร้านนี้มาลองกันได้ครับวันนี้ไปก่อนนะฮะสวัสดีนะครับผม โอ้ดีนะ เจ๋งนะแค่นี้อิ่ม